การวางแผนการทำงานล่วงเวลานะคะ การวางแผนการทำงานล่วงเวลานั้นต้องคำนึงถึงประเภท OT ต้องสอดคล้องกับประเภทวันทำงานและประเภทของพนักงานค่ะ การวางแผนการทำงานล่วงเวลานะคะ หรือ Assign OT Plan ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะเลือกวันที่ที่เราต้องการวางแผนการทำงานล่วงเวลาให้กับพนักงานก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาเลือกหน่วยงานหรือกลุ่มข้อมูลที่เราต้องการวางแผนการทำงานล่วงเวลาให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะแสดงว่าวันที่เราเลือกที่จะวางแผนการทำงานล่วงเวลาไปเป็นประเภทวันวันไหนนะคะ จะเห็นว่าในที่นี้เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ค่ะ ถ้าหากว่าเรามีการเลือกประเภท OT ไม่ถูกตามประเภทวันนะคะ ระบบก็จะไม่แสดงรายชื่อพนักงานมาให้เลยค่ะ ระบบจะกรองพนักงานตามที่ควรจะได้รับ OT แต่ละประเภทในวันนั้นมาให้ค่ะ หลังจากเลือกประเภท OT ถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะมากำหนดชั่วโมง OT ที่เราต้องการให้พนักงานคนเหล่านั้นทำกันค่ะ เราสามารถเลือกได้ทั้งเต็มชั่วโมงและครึ่งชั่วโมงได้เลยค่ะ หลังจากวางแผนแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นว่า OT ได้รับการวางแผนแล้วรออนุมัตินะคะ เราต้องรอให้หัวหน้างานนะคะ อนุมัติแผนการทำงานล่วงเวลาอีกครั้งค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในวันที่สามารถวาง OT ได้ 2 ประเภทใน 1 วัน แต่หากว่า OT ประเภทแรกนะคะ ยังวางแผนไม่ครบกำหนดนะคะ จะไม่สามารถวาง OT ประเภทถัดไปได้ค่ะ จะต้องวางแผน OT ประเภทแรกนะคะ ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดก่อนค่ะ ถึงจะสามารถวางแผน OT ประเภทที่ 2 ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระบบยังสามารถออกใบยินยอมการทำงานล่วงเวลาของพนักงานได้ด้วยค่ะ เราสามารถออกแบบฟอร์มนี้นะคะ ไปให้พนักงานเซ็นได้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นหลักฐานในการยินยอมการทำงานล่วงเวลานะคะ